คราวนี้ก็ไม่ต้องไปถึงกกอกนะ
สวัสดีเป็นเอฟ ซี ช่อง พี่สาวลุงพลนะคะ
แมนแมนแมน น้าก็อยู่นี่ละอยุทัดไปนี่ละน้ากระอยู่ทางทางผ่านไปน้าจัน
อ๋อ ครับ
จังจังใดกะฝากนะเด้อฝาก
อ่า
จ้าจ้า
น้องฝากนุ่งนะเด้อ
จ้าโอ้ยมาอยู่ใกล้
นะภาษานะครับ
อย่าลืมได้
แล้วว่าเขามาเบิ่งขอเฟซวะไม่ค่อยเข้าไป
<laughs>
สวัสดีครับภาษาสวัสดีครับ
เบิ่งด้วยคือคนคือหลายเฮ้สะดอก
ป้าออนป้าออนสวัสดีค่ะค่ะป้า
ป้าออนป้าออนขออภัยผมไม่ได้มานาน
เอ้ยดีใจดีใจ
ป้าออนเด้อ
โอเคป้าออนครับพี่สาวของคุณครับอุ้ย
ค่ะภาษาเป็น
อ่ะ
เป็นเป็นเมียลุงเสือเนาะค่ะเนาะจ้
ครับผม
แฟนอันอัน
า
นะฮะ
ป้าแตนที่ใส่วันนี้ป้าแตนไปข้างนอกบอก
พูดเด้อค่ะพูนพูนค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวนั่งกันเด้อค่ะ
อันนี้ป้าออน
โอ้เขานั่งนี่ฮะ
นั่งอยู่หัน จ้าแต่เพิ่นกินอีหยังดอก
ใช่แล้วครับ มาใกล้ๆก็ได้นะ
จ้า
นะครับ
เขามาเขามา
มาเข้ามาดูเลย
เขามาใกล้ๆรถเพิ่นบ่เพิ่นบ่เป็นหยังดอกอืม
นะ
โอ้ยสิอยากอายเฮ็ดหยังคนคือกันเนาะเออ
ไม่ต้องอายครับมาขนาดนี้แล้ว นะครับป้าออนไม่อายเนาะ
เนาะคนคือกันเนาะ
ดีใจในเอฟ ซี มาเนี่ย
จ้า
ครับผมมา
คนคือกันเฮาก็ได้เออ
เราไปใช่ครับ คนคือกันนะครับไม่ต้องอาย
อืมสิไปย่านเฮ็ดหยั
นะครับเป็น
ง
เอฟ ซี ขนาดนี้เนาะ
จ้า
อ่ะ
นี่มิตรทอสิไปยกซอยลุงพลน่ะบัดนี้โอ
มาเอาอะไรมาเอาน้ำมา
้ย ฮ้อนแท้ๆเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อ่ะ
ดีนะอัน
ครับผม
คึมเยอะๆคุ้มคุ้มแต่ว่ามันฝนบ่ตกลงมาเนาะ
นะครับป้าออนก็บอกบรรยากาศวันนี้อ่ะฝนยังไม่มา
จ้า จ้า
นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
จ้า
นะครับแต่เมื่อเช้าพวกผมมาไม่ทันนะ นะครับไม่เป็นไรแต่ก็มาถึงที่แล้ว
จ้า จ้า มาถึงที่แล้ว
ครับผมมาถึงที่แล้ว
มาเห็นแล้ว
ใช่ครับมาเห็นแล้วนะครับ
เหมาะมากเลยเนาะป้าออนว่าเหมาะมากเลย
ถ้าผมก็ว่าเหมาะนะครับถ้าเกิดว่าทำก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
เหมาะเหมาะมากๆเลย จ้า
อ่ะนะครับ
เนี่ย
ตอนแรกก็อาจจะไม่มีใครรู้จักนะ <laughs> หลง
จ้าจ้า
หลง เออ
ลุงลุงมาอยู่นี่ก็หลายวันแล้วป้าก็เพิ่งมาวันแรกเนี่ยเพิ่งมาเห็นวันแรก
ครับ อืม ครับผม ผมก็ดูอ่าในช่อง YouTube เอานะครับผมเพราะว่าตัวยังมาไม่ถึงนะครับ
จ้า จ้า
อ่ะ ก็จุดตรงนี้นะครับ โอ้โห
ดูคู่ซ่องค่ะ
ป้าออนครับ
กาวแล้วค่ะลุงพล
เคยคิดไหมว่ายูทูบเบอร์จะมารวมตัวตรงนี้
เดี๋ยวจังสิได้แวะเวียนมาใหม่อยู่ดอก
ป้าป้าออนเหรอคะ
อืม
ป้าออนคิดว่า ถ้าลุงลุงป้าอยู่ที่ไหนก็หลายคนที่ว่าอยู่เคียงข้าง
อืม อ่า
อยู่เคียงข้างลุงกับป้าแต่ไหนแต่ไรเนาะ
ครับ อืม
ที่เขาดูดูกันมาตั้งแต่แรกๆอะนะ
ครับผม
ป้าออนเชื่อว่าเขาคงจะมาอยู่กับลุงกับป้า
อ่านะครับตอนนี้ก็ดูครับยูทูบเบอร์กี่ช่อง
ค่ะ ก็เยอะเด้
เยอะเลยนะ
เยอะค่ะ
อืม
ครึ่งร้อยแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
ป้าออนว่ายังมาไม่หมดใช่ไหมคะเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมคะ
อ่ะ ยังมาไม่หมดเนาะ ครับผม
ก็กลับไปก็เป็นคันรถนะเมื่อกี้เนี่ยเหลือรถ
อืม เอ้าเหรอ
กลับไปรอบนึงแล้วนะคะ
อ๋อมีมีกลับไปอีก อ๋อแสดงว่ามียูทูบเบอร์กลับไปรอบนึงแล้ว
ใช่ค่ะป้าจำลองอะไรเงี้ย
อ๋อ นั่นไงเรามาไม่เจอ <laughs> เรามาไม่เจอ
<laughs>
อ่าน่าน่าจะรีบกลับใช่ไหมครับ
แล้วก็คุณนาที
ใช่พี่นาทีมาช่วงเช้าครับ
ค่ะมาถึงก็พาคุณตากลับด้วยคุณตาชาญนะคะ
อืม ครับผมระหว่างที่พี่นาทีมาถึงพวกเราก็ถึงครับถึงไหนไม่รู้นะครับหลงอยู่
ลง
นะครับ <laughs> เออ
แต่ก็ดีแล้วแหละมาถึงทุกคนแล้วมาถึงอย่างปลอดภัยทุกคนแล้ว
ครับผม ใช่ก็ดีใจครับ มาช้าแต่ว่ามาถึง
จ้า
ชัวร์กว่า
จ้า
นะ
เป็นกว้างหลาย ตรงนี้เขาผสมปูนนั่น
โอ้
นะเสียงอะไรครับ
เอาละครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป
เออเอา ครับผม ฮะมาคง พูดไปด้วย โอ้
นี่อ่านเกม
เดี๋ยว ครับผมจะให้ดูเนาะ
เขาครัว ป้าได้ เพราะว่าจะทำครัวให้แม่ครัว เราก็นอนในครัวเลยเราทำกับข้าวเสร็จแล้วก็เก็บแล้วก็นอน
แปลกๆนะเสียมในลุงพันถือนะ ไม่เหนื่อยไม่วางเสียมมัน
มาหลายปลานี่จะไปยัง
ไม่เหนื่อยไม่วาง
โอ้ยแดดกำลังออกมาบัดนี้ ถ้าคึมคึมบ่ปานใดเด้ ถ้าแดดออกมาในหาหมองลบเลยเนี่ยนี่
คุณโรสจากจากประเทศอะไรก็ไม่รู้แม่บุญถินบอกซื้อเห็ดหกกิโล
จ้า
จะแบ่งให้ปู่ผ่องกับย่าพาด้วย เพราะว่าปู่ผ่องกับย่าพายังไม่ได้กินเห็ด
จ้า
ก็จะเอาให้ป้าออน เอากลับไปทำกับข้าวให้ปู่ผ่องกับย่าพา
เอาก็เอาไปแกงอยู่บ้านลุงเสือป้าสาไม่ดีเหรอ
แล้วมันหลายอยู่
ก็แกงแล้วก็เดี๋ยวก็ไปกินด้วยกัน
ป้าออนจะไปกินที่นู่น
ก็ไปกินด้วยกัน เออ จะเป็นอะไรล่ะ
ป้าออนจะไปกินฝีมือหนู
จ้า
ได้ค่ะได้
กินแซ่บๆอยู่แล้วเมื่อคืนนี้ก็กินข้าวหมดเป็นกระติกจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวป้าออนไปในป้าออนก็จะนึ่งข้าวแล้วก็จะเอาขึ้นไป
ค่ะงั้นรอกินด้วยกันเนาะ
จ้า
แต่พวกหนูจะช้าด้วยพวกหนูลีลาเยอะ
จ้าไม่เป็นไรรอได้
จ้าโอเค
จ้า
เดี๋ยวเบิ้งเพื่อนคน
กลัวอะไร เจ้าเมาอะไร การการบุคิดบ่สั่ง
ง่ายการภาษาจะปากกระสังสารเด้อ
โอ้ย
อย่านะตกไว้แต่พ่อมาแล้ว
เอา เอาร้องเพลงร้องเพลง ป้าแตนร้องเพลงดู ป้าแตนร้องเพลง ร้องเพลงนะ ร้องเพลง
ต้องลงต้องลงเทเทใส่เลย
ตักใส่เลย
เทเลยนะ
อย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเท
อ้าวโอเค เทใส่เลยก็อย่าเพิ่งเทเดี๋ยวเอาอะไรกันแน่
เดี๋ยวผมเท
เดี๋ยวผมเท อ้าว ผมจะไม่แห้งเทอยู่พ่อ
ไม่ได้เทหรอกมันมันติดกายแบบมันติดออกยากค่าแก้ไขครับ
เลยป้องกันไว้พร้อมตัก แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาทาง
เดี๋ยวรอช่างใหญ่ก่อนครับ
รอช่างใหญ่เซ็นอนุมัติก่อน
เดี๋ยวสตอรี่ลงแล้วก็ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเด้งเนี่ยปรับเลย
ได้หมวกคักเนาะ
โอเคไหมครับ ประมาณนี้ครับ
แต่พี่งามงาม
ครับผมก็
เบิ่งดูนี่จะเป็นหยังนี่
งามพอเบิ่งพอไปพอมาอยู่ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะคะลงนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
หน้าแดงนู่นอากาศร้อนมากเอ๊ะเลยนะ
เราจะไปเทดู
ป้าออน
จ้า
ขึ้นไปหาเฮ็ดบางกกอกบอก
ไปอยู่ค่ะสิไปอยู่
เฮ็ดออก
ป้าออนสิไปอยู่จ้าสิไปแน่ๆเลยส่วนนัดกับอันป้าจำลองไว้แล้ว กับคุณย่าอาชีอยู่ จ้า เห็นคุณย่าอาชีเพิ่นขึ้นไล่สดอยู่โอ้ยสะอ่อนดอกเห็ดแหม่มีแต่ดอกใหญ่ๆเออ ยังสิไปอยู่เดี๋ยวลุงกับป้าเพิ่นเมื่อจะขอติดรถเพิ่นเมื่อนำอยู่
อากาศร้อนแบบ
ไปหาเห็ด
มันแห้งออก
เอาเฮ็ดละมาเอ้ย
เห็ดละโงกออก
อ้าว
อ๋อว่าสันมาทักทายอ้าว่าสันป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยลุงเอ้ยกว่าละอันหาทางมาได้นี่ก็เห็นไทยบ้านนอกไม่ไปห้ามก็ป่านนี่ก็ลบไปลบมาลบมาลบไปอยู่หลายรอบละ